กำลังจะไปซื้อทุเรียนที่กองดินตลาดกองดินเนาะของอำเภอแกลง ก็ กองดินก็จะอยู่ข้างหน้านี่เราจะไปดูทุเรียน อัปเดตราคาทุเรียนวันนี้กัน ก็วันนี้ก็วันที่14 เมษายน 2564มา 15ก้านยาวเท่าไหร่ครับ
ผมขายไปแล้ว 135
โอ้ 135แล้วโอ้แต่ลูกมันสวย
แกดีมาก
สวยสวยครับลูกสวย ลูกสวยมาก135สวยสวยแก่ด้วย นะครับ หมอน90คือเหมาใช่ไหม เหมารวมตำหนิด้วย
เก้ผมรวมหมด ใช่ปะ
ไม่ได้เมื่อกี้ก็ให้85หนูยังไม่ขายเลย ปากชอบให้
อ่ะ85อ่ะ
เขา87ดิ
หนูไปเล็มในสวนมาหนูไม่ได้เป็นชาวสวนแบบอย่างนี้เขา
โอ้
หนูของถุงชาวสวนตัดขายเอง
โอ้
ขนาดรุ่นหลังยังไม่เอามากี้ยังไม่ลืมตาเลยขายไป
หนูแกะขายเองอยู่ระยองนู่น
อ๋อ
อันนี้มาตัดสวนพี่ชายที่สองเหลือง
ให้มาดูมันหล่น
อันนี้คือเนื้อที่เขาแบบว่า
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เนื้อไม่ได้
เขาตัดให้ดู
อันนี้มีนะที่นี่
ไม่ใช่หนูไม่ได้แบบอย่างนี้เขาผิดกัน
อ๋อครับผม
ไปดู
คนนั้นบอกว่าแหมตกเกตตกเกตตกเกตอะไรไปเล็มมาจากสวนเมื่อกี้เอง
มันก็ตกนั่นน่ะมันไม่ได้คัดกล่องถ้าคัดกล่องอย่างนี้มีเยอะอันนี้มีน้อย
อันนี้หนูไปเล็มกันมาก่อน
อ๋อ
มันหล่นได้ไปดูมันมีรุ่นนี้มีไม่กี่ลูก
เนี่ยชะนีเนื้อมีดสองยังขนาดนี้อ่ะแล้วเนื้อมีดหนึ่งยังขนาดไหนน่ะ
ชะนีเนื้อดี
มีด้วยนะตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสีย
ก็ได้เดินดู
ธรรมดาแหละเนาะ <laughs> ช่วง
แล้วมา
ซื้อทุเรียนช่วงนี้ก็ต้องทำใจหน่อย
ดูเป็นก็เก่งดูเป็นก็ดีดูไม่เป็นก็แย่
มันก็มีบางแต่นี่ว่ามันไม่ได้ให้เลือก
ส่วนมากมันยกเข่งไง พอยกเข่งปั๊บก็ถ้าดูไม่เป็นก็เสร็จ
แล้วเราจะไปกี่ทุกลูกก็ไม่ได้
จะไปกี่ทุเรียนเขาทุกลูกเขาก็ฆ่าตายเลย
อันเนี้ยเราไปตัดในสวนอ่ะเขาจะดูลูกที่ว่าหนามไม่โอเขาจะลองกรีดก่อนถ้าหนามไม่โอเนื้อสวยเขาก็ตัด
ครับ อ๋อ80กระดุม80
ชะนีให้มา
ชะนี90ชะนี90กับ80นี่แหละมีตำหนิอะหนอนกิน
ขายถูก
หนอนกินเท่าไหร่ หนอนกินเท่าไหร่50แต่หนอนสดไปหน่อยนะ หนอนมันจะกินสด
อันนี้เอาไป70ก็ได้ดุมอันนั้นน่ะ
หนอนมันสด
อันนี้เอา40
หนอนมันสดมันน่าจะอยู่ข้างในอยู่ตัวหนอน
มันอยู่เปล่าเนี่ย
อยู่
โอ้คนใส่จะใจร้ายเกินไม่ยอมเช็ดมาก่อนเลยเนาะ
ถ้าอย่างเงี้ยอยู่
ใจร้ายเกิน
ไอ้ บางคนอ่ะถ้าเขาซื้อจับต่ออย่างยายเข้ามาขายเนี่ยเขาจะมีคนมาจับต่อแล้วก็จอดขายอ่ะเขาจะปัดหนอนออกไอ้พวกนี้คือคนฉลาดพวกนี้คือจับกินต่อ
รีบมาไง
เขาจะเดินหารถเวลารถเข้ามาใหม่ๆเขาก็จะจับต่อ
ตอนนี้หมอนรู้ไหม